สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูสามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงทางโหราศาสตร์ไทยเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนเมษายน 2566 นะคะก่อนอื่นอาจารย์ขอขอบพระคุณชาวธนูและท่านผู้ชมทุกท่านไม่ว่าจะอยู่เมืองไทยหรือต่างประเทศนะคะที่ทุกท่านกรุณาให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะแต่ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอาจารย์ขอกำลังใจนะคะช่วยกด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ ค่ะเรามาเริ่มต้นการดูดวงกันเลยนะคะว่าเดือนนี้เมษายนนะคะ ดวงดาวได้ให้คุณประโยชน์ หรือให้ผลในด้านไหนกับชาวราศีธนูลัคนาธนูบ้าง โอ้ถ้ามองแล้วต้องบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งโชคเป็นดวง มหาเฮงก็ว่าได้นะคะสำหรับชาวธนูนะ ถ้าประเมินเนี่ยนะคะถือว่าปังมากๆนะคะไปดูดาวประจำตัวท่านก่อนนะตอนนี้ดาวพฤหัส โคจรอยู่ราศีมีนในภพเรือนคำว่า พันธุนะคะพันธุให้ความมั่นคงใช่ไหมฮะพันธุเป็นเกษตรด้วยเพราะฉะนั้นตัวท่านเองอะนะช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ความรักอะไรก็ยังแบบดีมากๆท่านมี power มีอำนาจยิ่งมีดาวพระอาทิตย์ นะมากุมกับดาวพฤหัสเป็นดาวคู่มิตรที่ถ่ายเทพลังงานถึงกันนะคะพระอาทิตย์เข้ามาเนี่ยพระอาทิตย์มาจากเรือนคำว่า สุภะ สุภะหมายถึงชื่อเสียงความสำเร็จโดยเฉพาะใครทำงานรับราชการนะคะเนี่ยวงงานราชการก็ถือว่าเด่นหรือทำงานเกี่ยวข้องกับ สถานทูตหรือทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศอะไรก็ว่าไปถือว่าเด่นทำงานเกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์นักวิชาการอะไรก็ว่าไปเนี่ยถือว่าดีมากๆแหละถือว่าเป็นดวงช่วงที่ปังมากๆของท่านเลยนะคะ แล้วยังมีดาวดวงอื่นที่มองให้ผล แบบว่าปังจริงๆนะคะอย่างพระอังคารเนี่ยเล็งลักท่านเนี่ย นะคะ พระอังคารเป็นเจ้าเรือนอะไรเป็นเจ้าเรือนคำว่า วินาศ แต่ ไปอยู่ปัตตนินะคำว่าวินาศแปลว่าลับๆหรือแปลว่า คนที่ถ้าแปลความรักนะคนที่ขาดการติดต่อคนที่เลิกกันไป พอพระอังคารอยู่ตรงนี้นะ เล็งลัคนาท่านเขาก็ยังกลับมาติดต่อกับท่านอีก นะคะและทำไมต้องพูดอย่างนั้นบ้านนี้เป็นบ้านของพระพุธไหมคะ พระพุธเนี่ยอยู่บ้านพระอังคารแลกเรือนกันแปลว่าได้เกษตรนั่นเองนะคะฉะนั้นคนรักของท่านบุตตะค่ะเจ้าเรือนบุตตะ ก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ลาภบุตตะเห็นไหมฮะความหมายลาภปัตตนิบุตตะคนรักของท่านกลับมาหรือใครที่ครองรักกันมานานมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้นะคะมีเกณฑ์มีบุตรหรือใครมีบุตรแล้วบุตรท่านนำโชคลาภมาให้นำความสำเร็จนำชื่อเสียง มาสู่ตัวท่านได้นะคะ อันนี้คือความดีเด่นของดวงในเดือนเมษายนจริงๆเลยค่ะ โอเคนะคะแล้วก็ ดาวพระศุกร์ตอนนี้ยังกุมกับพระพุธเป็นคู่ธาตุน้ำอยู่ ให้ความหมายในแง่ของ คำว่าลาภะนะคะ ลาภะ กรรมะในเรื่องของงานอย่างเงี้ยนะคะพระพุธเป็นเจ้าเรือน กรรมะ ปัตตนิและพระศุกร์เป็นเจ้าเรือน อริแต่ก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อมากุมกันอยู่ตรงนี้ นะคะในเขาเรียกว่าภพที่โยกหน้าลัคนาเลยเพราะฉะนั้นดาวก็ถึงตัวท่านในเรื่องของความสำเร็จ นะคะไม่ว่าจะเป็นโชคลาภ โชคลาภได้มาง่ายๆนะคะพระเกศมากระตุ้นอยู่ที่ เรือนของพระพุธพระพุธ แลกบ้านกับพระอังคารแล้วเล็งลักเนี่ยนะคะก็จะกลายเป็นแบบนี้ความสำเร็จเกิดขึ้นแบบปาฏิหาริย์ก็ได้ด้วยนะคะพระเกศก็ เล็งกับพระอาทิตย์กับพระฤหัสอยู่นะคะจึงให้ ผลดีกับ ชาวราศีธนูนั่นเองนะคะโอเคค่ะวันที่8ค่ะ พระศุกร์เนี่ยนะคะก็จะย้ายจากราศี เมษนะคะที่จริงพระศุกร์อยู่เรือนเนี่ย ได้ตำแหน่งประนะคะแต่ประไม่ได้แปลว่าอ่อนแอนะเพราะเขามีพระพุธเนี่ย เป็นตัวช่วยอยู่และที่จริงก็เขาเรียกว่าเป็น อุจจพิมุข นะคะเป็นอุจจพิมุขแต่พอเขา ย้ายมาที่ ราศีพฤษภซึ่งเป็นบ้านของพระศุกร์เองเนี่ยในวันที่8เมษายนเนี่ยจะเข้าเรือนอริแต่ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรนะคะแล้วจะแปลยังไงนะคะ แปลยังไงก็ต้องบอกว่าคำว่าอริเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าศัตรูอุปสรรคอะไร เสียหายขนาดนั้นนะคะอาจจะแปลในแง่ของโปรเจกต์โครงการก็ได้ในสิ่งที่อริแปลว่าการลงทุนนะคะการที่จะทำอะไรก็ตามที่เรามีเป้าหมายเนี่ยทำให้มันสำเร็จ นะคะเพราะฉะนั้นพอเป็นเกษตรมันก็แปลว่างานชิ้นใหญ่ก็ได้ นะคะงานชิ้นใหญ่ที่จะนำความสำเร็จโชคลาภความมั่นคงความเติบโตความหมายคำว่าลาภะอริให้เกิดความสำเร็จอยู่ที่ความเพียรพยายามของ ชาวราศีธนูนั่นเองที่จะกระทำได้เพราะว่าพระอังคารมะเร็งยิ่งทำให้ตัวท่านมีความแอคทีฟและกระตือรือร้นมากขึ้นนั่นเองเดี๋ยวพฤหัสก็จะย้ายนี่ยิ่งจะดีมากๆขอพูดถึงพระอาทิตย์ก่อนนะคะพระอาทิตย์จะย้ายก่อนพฤหัส ในวันที่ 14 เมษายนพระอาทิตย์จะย้ายมาที่ราศีเมษ นะคะก็จะแน่นอนโยกกับพระอังคารเลย อยู่บ้านพระอังคารโยกกับพระอังคารได้ตำแหน่งมหาอุดโอ้โหถือว่าปังมากๆเลย สุภะนะคะมหาอุดนะคะบุตตะ หนึ่งความสำเร็จในเรื่องของการลงทุนอะไรใหม่ๆรายได้มหาศาลต้องบอกงั้นเลย นะคะ ดาวการเงินดาวพระเสาร์ ไปอยู่บ้านของพระราหูพระราหูมาอยู่บ้านพระอังคารแล้วโยกกับพระอังคารอยู่เป็นคู่ ธาตุลมนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกในเรื่องของเงินและผลประโยชน์นะพอพระอาทิตย์มาอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะดาวก็จะส่งผลต่อกันแล้วก็ทำให้พระอังคารมีพลังพระอาทิตย์มีพลังไม่ได้แปลถึงคู่ศัตรูนะ อยู่ในมุมที่ดีอยู่ในภพเรือนที่ดี แต่แปลว่าความสำเร็จแบบ มุ่งมั่นแบบลงมือทำไม่ได้แบบเขาเรียกว่า นอนวาดฝันวิมานในอากาศไม่ใช่นะอันเนี้ยชาวธนูท่านลงมือทำในสิ่งที่ท่านอริคือโครงการโปรเจกต์ที่อาจารย์พูดไว้อาจจะเป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับ ดีลงานกับชาวต่างชาติไหมหรือเป็นสินค้าที่นำเข้ามาจากต่างประเทศไหม ที่จะมาลงทุนบุตตะการทำเกิดความสำเร็จระยะยาวความมั่นคงมหาอุด เนี่ยค่ะที่ชาวธนูจะทำ ที่จะปังมากๆในเรื่องของธุรกิจกิจการการงาน ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะคะที่มีพระเกศมากระตุ้นอยู่ตรงนี้ ในการที่มีไอเดียใหม่ๆความคิดนะคะพระพุธคือสติปัญญาความคิด นะคะพระอาทิตย์ก็จะเกิดการกระทำพระราหูก็ยิ่งมาเร่งปฏิกิริยาทำให้ เนี่ย คู่ธาตุลม เกิดความแบบขยันมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะโดยเฉพาะวันที่19ค่ะดาวตนุรักษ์ท่านเนี่ยพฤหัส ย้ายมาที่ราศีเมษได้ตำแหน่งราชาโชค นี่ไงอาจารย์ยังบอกว่าเป็น พฤหัส อยู่ราศี ปีหนึ่งอยู่ ราศีละ1ปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ปีนี้ปี66เนี่ย จึงเป็นปีที่บอกว่า มหาเฮงของชาวธนูเลยอ่ะเพราะได้ราชาโชคในความหมายคำว่าบุตตะนั่นเองท่านบุตตะอาจแปลความสุขความสนุกสนานความสำเร็จ นะคะหลายสิ่งหลายอย่างกลุ่มกันเห็นไหมคะเป็นมหาอุดเป็นคู่มิตรกันคู่สติปัญญาเพราะฉะนั้นเมื่อพระฤหัสกับ พระราหูมาเจอกันเนี่ยดาวตีเทพทั้งคู่นะคะ ก็จะให้ความที่แบบอย่างพฤหัสปกติจะเป็นคนที่แข่งกฎเกณฑ์กติกาต้องอูเป๊ะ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 อะไรแต่พอมาอย่างนี้นะ มีพระราหูอยู่ตรงนี้นะพฤหัสก็จะมีความคิดที่แบบ มีชั้นเชิงมีเล่ห์เหลี่ยมมากขึ้น พระราหูก็จะถ่ายทอดพลังงานให้พฤหัสด้วยพระพฤหัสก็จะไม่ใช่แบบจะต้องแบบ เขาเรียกว่าอยู่ในกฎจนเกินไปอ่ะความหมายดาวมันจะเปลี่ยนไปเลยเมื่อมีดาวหลายๆดวงมาเจอกัน นะคะท่านก็จะวาดฝันถึงความสำเร็จสู่พระมหาอุดเห็นไหมฮะ กรรมะงานชิ้นใหญ่ๆเกิดขึ้น ความสำเร็จพระอังคารเห็นไหมฮะ พฤหัสมาอยู่บ้านของพระอังคารเนี่ยถึงกันเลยในมุมโยกอย่างเงี้ย นะคะแล้วก็อยู่ในมุมตีโกณลัคนาปังมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักความสำเร็จในช่วงเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านจะต้อง กอบโกย ลงมือทำคือคำตอบและสิ่งต่างๆมันเกิดความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ ความรักเขาก็ไม่ไปไหนเขาอยู่กับท่านนั่นแหละนะคะ รักกันมากๆช่วงนี้มีอะไรก็แบบสนับสนุน support กันนะคะ อาจารย์ มองว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวราศีธนูสำเร็จสมหวังในทุกด้านที่ปรารถนาอย่างแน่นอนนะคะ โอเคนะคะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ